ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุนะครับ ได้ยินข่าวว่างานคืนนี้ขายบัตรล่วงหน้าได้แล้ว สองหมื่น ใบนะครับ ล่าสุดก็ทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะ ในช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนบอกว่างานคืนนี้ครับ ที่วัดโคกตะโกนะครับตำบลหนองอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เห็นบอกว่าขายบัตรไปได้แล้วเนี่ยกว่า สองหมื่น ใบนั่นเองครับทุกคน และวันนี้เห็นบอกว่าเล่นกลางทุ่งนานะครับ โอ้โห คนจะขนาดไหนครับทุกคน ไม่อยากจะคิดภาพเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีครับทุกคนกับทางวัดโคกตะโกด้วยนะครับ ที่ต้องบอกว่าโอ้โหแฟนๆเนี่ยแห่เข้าไปซื้อบัตรนะครับ แล้วก็ไม่มองว่าคนเนี่ยอยากจะร่วมทำบุญด้วยนั่นเองครับทุกคน บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เดินทางมานะครับ บางคนอาจจะดูในไลฟ์นะครับทุกคน หรือบางคนครับทุกคนอยากจะร่วมทำบุญเหมาบัตรให้กับคนในหมู่บ้าน หรือว่าคนในละแวกนั้นเนี่ยได้มาชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุจริงๆครับทุกคน อย่างที่บอกว่าหลายคนเนี่ยเจ้าภาพหลายคนนะครับ จ้างเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆครับ เพราะว่าน้องชอบทำบุญนะครับ คนเนี่ยก็อยากจะมาร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคน และวันนี้โอ้โห สองหมื่น บาท ทุกคนถ้ามาหมดเนี่ยจะมีที่อยู่กันไหมนะครับทุกคน คือถ้ามาครบทุกบาทนะครับ แต่อิมเชื่อว่าก็น่าจะมีบัตรที่แบบว่าโอ้โหทุ่มทำบุญแหละนะครับทุกคนก็น่าจะประมาณนั้นนั่นเองครับ วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะนำพาวงเนี่ยกระแสแรงมากๆเลยทีเดียวครับทุกคน เวลาที่พวกเราเห็นตามงานต่างๆอุ๋งอิ๋งก็จะมีการ์ดดูแลแบบว่าคนแบบ ดูแลน้องเยอะมากๆ เจ้าหน้าที่ที่มาคุ้มกันหรือว่าเข้ามาดูแลน้องนะครับ วินาทีที่เราเห็นเนี่ยมีหลายๆงานแล้วครับทุกคนที่น้องเดินเข้างานนะ ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยอยากจะเจอน้อง อยากจะให้น้องไป ทำบุญด้วยอะไรเงี้ยครับทุกคนก็จะมีการ์ดเข้ามาคุ้มกันดูแลครับทุกคนเนาะนี่มันเป็นปรากฏการณ์จริงๆครับกับวงการหมอลำนะ น้องก็พาคำว่าหมอลำเนี่ยไปได้ไกลจริงๆนะครับ และวันนี้ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ผลงานโดดเด่น แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอิมมองว่าน้องเป็นมากกว่าคำว่าศิลปินครับทุกคนเนาะคนเนี่ยอยากจะมาร่วมทำบุญกับน้อง ก็เพราะว่าน้องเป็นคนดี เป็นคนกตัญญูเป็นคนสู้ชีวิตนั่นเองนะครับ วันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับก็คือเข้ามาแสดงความคิดเห็น แล้วก็มาบอกอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะว่าอุ้มอิ้มวันนี้บัตรเนี่ยที่งานงานนี้ครับทุกคนมีคนเนี่ยแห่กระซื้อกันเยอะมากๆเลยครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าภาพเนี่ยออกมาเปิดเผยเองเลยนะ ทุกคนที่วัดโคกตะโกเนี่ยเป็นงานบุญด้วยนั่นเองครับทุกคนวันนี้แสงสีเสียงจัดเต็มนั่นเองนะครับ วันนี้ทางด้านบอสโจยก็ได้มีการแชร์นะครับทุกคนแชร์คิวงานนี้ออกไปด้วยนั่นเองนะครับนะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทุกคนที่วัดโคกตะโก ตำบลหนองสน อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์โอ้ทุกคนฤดูกาลนี้หรือว่าปีนี้เนี่ยคนจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยจ้างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเยอะมากเลยครับทุกคนบุรีรัมย์สุรินทร์นั่นเองครับโอ้โหวันนี้ สองหมื่น บาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ใครที่อยู่ใกล้นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจน้อง เข้าไปดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะทุกคนอย่างที่บอกว่าวันที่น้องมาที่บ้านอุ้มอิ่มเขากระแสเหมือนกันครับทุกคนต้องบอกว่าคนเกือบทั้งหมู่บ้านอุ้มอิ่มเนี่ยไปดูน้องกันเยอะมากๆวันนั้นที่กมศูนย์เนาะทุกคนตำบล อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ตำบลหนองแวงเนี่ยโอ้โหคนแน่นแบบสุดๆครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนอยากจะไปดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอย่างครอบครัวอิมเนี่ยก็ไปกันทั้งครอบครัวครับทุกคนอยากจะไปดูอุ๋งอิ๋งนะวันนั้นก็ได้มีมีโอกาสเนี่ยสอบถามคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าโอ้โห อุ๋งอิ๋งคือเล่นดีมากๆแล้วก็พลังเสียงเนี่ยคือก้องกังวานแบบสุดๆนั่นเองครับทุกคนใครก็อยากจะไปดูน้องเนาะแล้วก็อยากจะร่วมทำบุญกับน้องนั่นเองนะครับเจ้าภาพหลายๆท่านที่มาจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงถึงสำนักงานครับทุกคนมีหลายคนมากๆเลยบอกว่าถ้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่มาเนี่ยคือไม่จ่ายเงินนะใช่ไหมครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยคือน้องเป็นคนที่ดึงดูดคนดูได้จริงๆนะครับดึงดูดล่วงหน้าด้วยนะขอแค่มีโปสเตอร์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าน้องจะไปงานงานเนี้ยแฟนคลับเนี่ยก็อยากจะไปร่วมทำบุญกันแล้วแล้วก็อยากจะไปชมมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแล้วใช่ไหมครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาแรงจริงๆนะครับแล้วก็น้อง ขาดลามาสายไม่ได้จริงๆนะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าอุ๋งอิ๋งไม่มานี่คือโอ้โหนะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับทุกคนเราได้เห็นสถานการณ์หลายสถานการณ์แล้วที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยบางทีป่วยอยู่บางทีปวดท้องบางทีอยากจะเขาเรียกว่าอะไรไม่สบายตัวคือพร้อมที่จะแบบนอนโรงพยาบาลได้เลยเนี่ยแต่น้องก็ต้องขึ้นมาบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าหอบความหวังเอาไว้เนาะของพ่อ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 แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีเนี่ยเยอะมากๆเพราะว่าบางคนที่มาเฝ้ารอคือแบบโอ้โหกล้องเป็นแบบว่า ร้อยร้อยตัวครับทุกคนที่จะจ่อรอชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ครับทุกคนอย่างเช่นวันนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือวันนั้นที่น้องเจ็บท้องครับทุกคนจำได้ไหมครับน้องก็คือแบบ ยังขึ้นไปร้องเพลงครับทุกคนแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเสร็จสมบูรณ์นะครับโดยที่มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับครับนะยืนอยู่ด้านล่างเวทีแล้วก็ช่วยน้องร้องจนจบทุกๆเพลงนะครับนี่คือสิ่งที่แฟนคลับเอ็นดูน้องเพราะว่าน้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะทุกคนเก่งเกินวัยนั่นเองหอบความหวังของใครหลายๆคนเอาไว้เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนงานไหนที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงแล้วเนี่ยไม่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมิมเชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยไม่ยอมแน่ๆนั่นเองครับเนาะวันนี้ขอแสดงความดีใจด้วยกับทางคณะเจ้าภาพเนาะทุกคนที่วันนี้ขายบัตรได้อย่างถล่มทลายนะครับสะออนมากๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า แฟนคลับอะทุกคนคือบางคนเขาชื่นชอบน้องอ่ะเขาก็ทุ่มแบบบางทีแบบบัตรใบละร้อยยี่สิบแบบเนี้ยบางคนซื้อเป็นหมื่นบางคนซื้อเป็นแสนเลยเพื่อที่จะร่วมทำบุญเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์มากๆกับการที่คนเนี่ยซื้อบัตรนะครับทุกคนเนาะเข้าไปชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับยินดีด้วยจริงๆกับเจ้าภาพครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยถือว่าเป็นหมอลำที่โอ้โหนะทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรแน่นในเรื่องของโซเชียลเนาะในเรื่องของการโปรโมทอะไรต่างๆอย่างบอสโจเนี่ยเขาจะแบบโปรโมททุกๆเวลาวันนี้จะไปแสดงบ้านนี้นะวันนี้จะไปตรงนี้นะเขาก็จะมีการถ่ายคอนเทนต์ลงโซเชียลตลอดครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนถึงอยากจะไปร่วมงานอยากจะไปชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วทำไมวีคแตกทุกวีคนะครับจนแบบว่าโอ้โห คิวเนี่ยจองแบบถล่มทลายเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็ยิ่งปีนี้เนี่ยหรือว่าเดือนนี้เนี่ยวันว่างแทบจะไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยด้วยซ้ำครับทุกคนเนาะจนไปถึงแบบว่าณปีเดือนเดือนมกราคมปีหกแปดเลยสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนก็กำลังแบบทยอยจองคิวจองคิวกันเรื่อยๆเลยนะครับก็ต้องรีบจองไว้แหละใช่ไหมครับทุกคนเนาะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเอาไปไหนก็คือไม่มีไม่มีขาดทุนนะครับทุกคนเนาะคนเนี่ยโอ้โหแห่เข้าไปดูกันเยอะจริงๆนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้วันนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนช่วงนี้ก็อยู่โซนอีสานแล้วนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไปให้กำลังใจน้องเยอะมากๆบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยขับรถตามน้องไปแบบว่าทุกๆที่เลยนะคือบางคนอยู่กรุงเทพนะแต่ว่าขับรถตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปดูน้องทุกๆที่เลยครับทุกคนเนาะเราจะเห็นได้ว่าบางทีอย่างบ้านอุ้มอิ่มเองเนี่ยที่จ้างสาวน้อยเพชรเพชรบ้านแพงไปแสดงครับทุกคนก็ ไม่คุ้นหน้าก็มีคือมาจากแบบกรุงเทพคือแฟนคลับน้องที่ตามไปทุกที่เป็นรถตู้แบบเนี้ยก็ยังมีอยู่ครับทุกคนในตอนนี้เนาะก็หนึ่งเลยก็คือได้แบบว่าได้ไปอุดหนุนบัตรนะครับของจังหวัดนั้นๆด้วยนั่นเองอย่างบุรีรัมย์เองเนี่ยครับทุกคนก็แฟนคลับน้องที่ไปจากต่างจังหวัดเนี่ยก็มีนะหรือว่าอำเภอใกล้เคียงเนี่ยก็มีจริงๆนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับยินดีด้วยนะครับทุกคนกับทางทางวัดด้วยเนาะทางวัดโคกตะโกนะครับทุกคนตำบลนะครับอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยครับทุกคนที่ตอนนี้โอ้โหอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุจริงๆ สองพัน บาท ปังมากวันนี้ถ้าคนไปครบ สองหมื่น อ๋อไม่ใช่ สองพัน ดิ สองหมื่น คนถ้าวันนี้นะครับคนไปครบ สองหมื่น คนเนี่ยจะมีที่จุคนไหมนะทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ